มันร่อนเลยสุแม่หรือมันขายโรตีวะ มันร่อนเก่งมาก แล้วการที่เราไปลงเยอะๆ บางทีระหว่างวันเราไปเจอแดดเจอลมแล้วมัน crack เว้ย เราก็ต้องแก้ปัญหาจากการอะไร ฉีดโบท็อกซ์ค่ะ เอ้า เอ้า ไม่ใช่ไม่ใช่แก้ปัญหาจากการลงรองพื้นให้น้อยลงหรอกว่าฉีดโบท็อกซ์เออ
So can I get some closure? Stay right where you are and don't
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะมาพบกับไอตาอีกแล้วนะคะ ช่วงปลายปีเนี่ยก็จะเป็นช่วงรับปริญญาหลายๆ มหาลัยเนาะวันนี้เนี่ยไอตาเอา how to แต่งหน้ามาฝาก ไม่ใช่แต่งหน้ารับปริญญาธรรมดา แต่เป็นแต่งหน้ารับปริญญาสำหรับบัณฑิตที่ผิวเข้มจ้า เออเรามาดูกันว่าเราจะทำให้ผิวเราเนี่ยสวยทั้งวันแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติ ปกปิดนะ แต่ว่าไม่หนาโบะแล้วก็เลือกรองพื้นเลือกเฉดสียังไงให้มันสวยเข้ากับผิวเราเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อยากจะบอกบัณฑิตทุกคนเลยนะคะสำหรับการแต่งหน้ารับปริญญาสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่แป้ง ไม่ใช่เครื่องสำอางใดๆ แต่คือผิวผิวผิวก่อนรับปริญญาเนี่ยอยากจะให้ดูแลเรื่องผิวเยอะๆเลยนะคะบำรุงผิวให้เต็มที่ทุกครบทุกขั้นตอนทิชชู่มาที่เราซื้อตามวัตสัน สี่สิบห้าสิบ บาทเนี่ยช่วยได้จริงๆนะจ๊ะเพราะว่า อ่าบางทีอ่ะเราแบบนอนน้อยอ่ะมันจะทำให้หน้าเราอ่ะผิวเราเนี่ยมันแห้งแล้วก็โทรมแล้วเวลาแต่งหน้ามันจะหลุดระหว่างวันเยิ้มระหว่างวันแล้วก็แต่งหน้าไม่เรียบเนียนไม่สวยนะคะส่วนตัวตาเองล้างหน้าเสร็จตาก็จะโทนเนอร์เซรั่มแล้วก็ครีมนะคะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือครีมกันแดดนะจ๊ะแนะนำว่าต้องทาครีมกันแดดนะคะเพื่อปกป้องผิวเราจากแสงแดดนะจ๊ะซึ่งทาให้ครบอย่างไอตาเป็นคนผิวเข้มไอตาชอบครีมกันแดดที่เวลาเกลี่ยเสร็จแล้วเนื้อมันจะไม่ไม่ทำให้ผิวเราขาวหรือว่าหน้าเทาอ่ะเดี๋ยวขอเกลี่ยกันแดดแป๊บนึงนะจ๊ะ ใครที่เป็นคนผิวมันให้ใช้ primer ที่ช่วยควบคุมความมัน ใครที่เป็นคนผิวแห้งให้ใช้ primer ที่เติมความชุ่มชื้นให้กับผิว แล้วเวลาตาใช้ primer เนี่ยตาจะ warm บนมือแบบนี้ก่อนนะคะ ไปทำให้ primer เนี่ยเขาพร้อมต่อการจะเข้าสู่ผิวแล้วเราก็เกลี่ย primer นะคะ เกลี่ยให้ทั่วหน้าได้เลย มาแล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือรองพื้นตัวนี้ก็เป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆเพราะว่ารองพื้นจะเป็นตัวที่จะบอกเลยว่าผิวเราจะสวยไหมสวยตลอดทั้งวันหรือเปล่าสำหรับรองพื้นนะคะลุคนี้ตาใช้เป็นตัวนี้เลยจ้า L'Oreal Infallible นะคะ twenty-four hour Matte Cover ตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่นที่ออกใหม่ของรุ่น Infallible ก็คือไม่ได้ใหม่มากแต่คือใหม่ล่าสุดของเขานะคะซึ่งผิวไอตาจะใช้อยู่ประมาณสีเบอร์หนึ่งศูนย์หกหรือหนึ่งศูนย์เจ็ดแล้วแต่ช่วงซึ่งเวลาไอตาจะใช้เนี่ยไอตาจะปาดแล้วก็เอามาลองทาบดูก่อนนะคะ พอเราบีบออกมาแบบนี้แล้วใช่ไหมคะให้ให้เราเอามือเกลี่ยเสร็จแล้วมาลองดูลองทาบกับหน้าดูว่าสีไหนมันเข้ากับผิวเราที่สุดอย่างสีหนึ่งศูนย์หกอันนี้มันจะดูอาจจะดูขาวไปนิดนึงถ้ายังไม่ชัวร์ให้เราลองเกลี่ยดูนี่เกลี่ยเนี่ยคือเกลี่ยแบบจริงๆนะไม่ใช่แค่ปาดแบบฟึดแต่ให้ลองเกลี่ยดูว่าเออเวลาเราเกลี่ยแล้วอะมันเนียนมากแค่ไหนสีนี้ถึงแม้ว่าตรงนี้มันอาจจะดูขาวแต่พอเกลี่ยมันก็ดูเนียนดีนะอ่ะแต่ทีนี้เราลองดูเป็นสีที่เข้มขึ้นมาหน่อยลองเกลี่ยดูว่ามันดูแบบกลืนไปกับผิวมากแค่ไหน ไอตาเนี่ยอยากจะให้ผิวมันดูเข้มหน่อยไอตาจะขอใช้สีหนึ่งศูนย์เจ็ดนะคะแต่จริงๆสีหนึ่งศูนย์หกเนี่ยเวลาเกลี่ยบดลงบนผิวก็ไม่ได้ดูวอกมากนะดูเป็นธรรมชาติแต่วันนี้ไอตาอยากจะแต่งในลุคที่ผิวเข้มขึ้นมาหน่อยเพื่อนๆที่ผิวเข้มเนี่ยจะได้นึกออกว่าจะแต่งแบบไหนที่ดูสวยเนาะให้เราเกลี่ยรองพื้นให้มันเป็นแบนๆบนมือเราก่อนเป็นแบนๆเสร็จปุ๊บจุ่มรองพื้นให้มันติด เนี่ยขนาดเกลี่ยทีเดียวอ่ะมันก็ดูแบบเออผิวมันดูเรียบเนียนเนาะจากตอนแรกเราเป็นคนที่แบบรูขุมขนเยอะรอยส่งรอยสิวอะไรเงี้ยเยอะนะคะเราก็เกลี่ยต่อได้เลยแล้วการที่เราไปลงเยอะๆบางทีระหว่างวันเราไปเจอแดดเจอลมแล้วมันแคร็กเว้ยเราก็ต้องแก้ปัญหาจากการอะไรฉีดโบท็อกซ์ค่ะเอ้าเอ้าไม่ใช่ไม่ใช่แก้ปัญหาจากการลงรองพื้นให้น้อยลงหรอเปล่าฉีดโบท็อกซ์เออ ในบรรดา Infallible ทั้งหมดไอตาใช้ตั้งแต่รุ่นขวดที่เขาออกมาแล้วก็เป็นหลอดแบนๆแล้วก็เป็นหลอดเนี่ยจริงๆอ่ะชอบทุกรุ่นของเขาเลยแต่ตัวเนี้ยเขาทำออกมาเหมือนเขาพัฒนาขึ้นมาดีมากคือเนื้อเนี่ยยังปกปิดได้ดีผิวเนี่ยมีความดูเป็นธรรมชาติแล้วก็ไม่หนาเตอะด้วยตัวเนี้ยคือผิวดูสวยยังเป็นธรรมชาติดูช่วงแก้มดูดิ คือดูแบบเนียนสวยมากแต่ถ้าใครเป็นสิวเยอะๆเป็นรอยเยอะๆเนี่ยมันก็มันปกปิดได้ดีอย่างเนี้ยเป็นสิวเม็ดบุ้มขึ้นมาเลยมันก็ยังเห็นอยู่บ้างแต่มันดีขึ้นมากนะคะแล้วเขาก็เกลี่ยง่ายด้วยแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีขายที่วัตสันแล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปแล้วก็มีขายออนไลน์ด้วยนะจ๊ะใครที่ผิวเข้มเนี่ยสามารถดูสีประมาณในตาได้แต่ว่าทางนี้เนี่ยรุ่นนี้ของเขาอะสีเยอะมากสีแบบขาวไปจนถึงขาวมากก็เยอะเพราะฉะนั้นใช้ได้หลากหลายสีผิวเลยเขามีสีที่ละเอียดมากอันนี้แต่ชอบโทนสีเนี่ยไม่โดดกันมีความแบบใกล้เคียงกันเนาะจริงๆตัวนี้เนี่ยมีความปกปิดดีอยู่แล้วแต่มองว่าลงหนึ่งครั้งเนี่ยก็สามารถปกปิดผิวได้สวยดีเลยแล้วก็ถ้ามีบางจุดที่เราอยากจะแต้มรอยสิวใต้ตาอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราไปใช้คอนซีลเลอร์กันต่อค่ะคอนซีลเลอร์แต่ก็จะใช้ตัวนี้นะจ๊ะเป็นรุ่น Full Wear คลิปนี้เนี่ยใช้เป็นของ L'Oreal ทั้งหมดเลยนะคะก็ขอบคุณแบรนด์มากๆเลยที่มาสนับสนุนในตาน้อยตาก็เลือกเอาตัวปังๆของเขามาแต่งลุคนี้ให้ดูกันแต่ขอบอกเลยว่าแบรนด์นี้เนี่ยราคาเบาแต่คุณภาพดีจริงๆจ้าคอนซีลเลอร์เนี่ยไอตาจะลงใต้ตาถ้าเราลงเยอะจนเกินไปบางทีมันจะคอนซีลเลอร์เนี่ยมันจะไปปกปิดอ่าทับไอตัว dolly eye ของเรา dolly eye ก็คือใต้ตาที่มันดูมีมิติมันจะทำให้ตาเราดูแข็งดูไม่มีมิติแล้วก็จุดที่เป็นอ่ะอย่างช่วงนี้ตามีสิวตาก็อ่าปิดสิวนิดนึงนิดนึงนะคะ เราควรจะมีสักสองเบอร์ เบอร์หนึ่งคือเบอร์เท่ากับผิวเรา แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งคือเบอร์ที่สว่างกว่าผิวเราหนึ่งกลุ่มนั่นเองค่ะ ขั้นตอนถัดไปนะคะก็คือแก้มนะคะ แต่ว่าไอตาเนี่ยจะใช้ลิปสติกในการลงแทน blush on แบบครีมนะคะ เพราะว่าไอตาเนี่ยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้ save cost <laughs> ถ้าเป็นลุคนี้ตาแนะนำให้เป็นสีที่มันมีความอาออกหวานแต่ว่าสุภาพหน่อยๆ อย่างสีนี้สีที่ตาเลือกมาเนี่ยจะเป็นสีเขาเรียกว่าอะไรวะออกชมพูกลีบบัวหน่อยๆ มันจะทำขับให้หน้าเราดูหวาน ใครที่เป็นคนผิวเข้มอย่างไอตาเนี่ยบางทีหน้าเราจะดูดุทั้งๆที่เราไม่ได้ดุนะคะ ใช้สีติ่งๆชมพูหน่อยนะคะ ไอตาจะใช้ประมาณนี้ ในการเซตแป้งนะคะ ใครใครใช้แป้งฝุ่นสามารถใช้แป้งฝุ่นเซตได้ แต่ถ้าใครอยากได้เพิ่มความปกปิดหน่อยใช้แป้งพับแบบนี้ได้นะคะ ไอตาเนี่ยจะใช้เป็นแปรงในการลงนะคะ ถามว่าทำไมใช้เป็นแปรงทำไมไม่ใช้พับ เพราะว่าไอตารู้สึกว่าการใช้แปรงเนี่ยมันจะได้ finish ผิวที่ดูมีความเป็นธรรมชาติมากกว่า แต่ว่าถ้าใครถนัดใช้พับก็ได้นะไม่ติดแต่แต่ชอบใช้แปรง มันจะทำให้มันดูไม่หนาจนเกินไป แล้วก็ ผิวดูเนียนสวย ต่อไปงานคิ้วนะคะ บางคนเนี่ยจะเจอปัญหาคือคิ้วหายระหว่างวันในตาแนะนำว่าให้ใช้สองอย่างร่วมกันก็คือแบบดินสอกับแบบฝุ่นนะคะไอตาจะชอบใช้แบบฝุ่นลงก่อนไอตาจะลงแบบฝุ่นเบาๆ ไม่ต้องลงเยอะนะคะ จะใช้แปรงที่หัวกลมๆ คิ้วไอตามันจะมีบางช่วงที่มันหายหายไป บางทีแบบเราเน้นเติมแค่ช่วงที่มันหายไป อย่างหัวคิ้วตรงนี้ไอตามันเข้มมากอยู่แล้วไอตาก็จะไม่ไปยุ่งกับเขามาก ไอตาก็จะไปยุ่งกับตรงที่มันโบๆไปแบบนี้ ให้มันดูเต็มขึ้นมา เสร็จแล้วตาจะใช้ดินสอเขียนคิ้วนะคะ ตัวนี้นะจ๊ะ L'Oreal Brow Artist Expert นะคะ แนะนำว่าเวลาใครใช้ดินสอเขียนคิ้วแบบนี้ เอาหัวดินสอออกนิดนึง เพราะว่าบางทีเราใช้เสร็จแล้วมันไปโดนอากาศอะไรเงี้ย แล้วมันทำให้เวลาเราเขียนแล้วเนื้อดินสอมันไม่ค่อยออก บางคนที่รู้สึกว่า เฮ้ย มันเป็นอะไรมันสึกเหรอวะ ทำไมมันเขียนมันไม่ค่อยออกออก บางทีอากาศมันมาหุ้มหรือว่าฝุ่นมันมาติด มาถึงแล้วก็อ่ะปัดๆออกหน่อยว่าเออโอเคใช้ได้แล้วนะ แล้วเราก็ใช้วิธีวาดนะคะ อยากจะเล่าให้ฟังนะตอนที่ตารับปริญญาเนี่ยตลกมากตาไม่ได้แต่งหน้าเองนะคะแล้วตอนนั้นก็ยังแบบแต่งหน้าไม่ค่อยเก่งก็คือเขาจะเอาตัวแทนจากแต่ละคณะมาช่วยงานในงานรับปริญญาอะไรเงี้ยเราอ่ะก็ไปเป็นเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าไปช่วยงานเป็นคณะกรรมการบัณฑิตอ่ะจะได้กรอบรูปตามมหาลัยฟรีบางแพ็กเกจคือเป็นหมื่นแล้วเราไม่มีเงินจ่ายเราก็อยากได้ให้แม่ภูมิใจเราก็อ่ะไปเป็นไปช่วยงานเขาคณะกรรมการบัณฑิตเนี่ยเขาจะมีช่างแต่งหน้าให้นะเราก็แบบอุ้ยดีจังเลยหนูไม่ต้องช่างจ้างช่างแต่งหน้าก็คือเขาเหมือนแบบเขามีงบให้คณะกรรมการบัณฑิตเอาไปใช้เพราะว่าไหนๆก็ไปช่วยงานมหาลัยแล้วก็เลยมีงบตรงนี้มีช่างมาให้เขาก็อาจจะแต่งดีมั้งแต่เขาแต่งเราไม่ดีอ่ะแล้วเขาแต่งไอตาเป็นคิวท้ายๆแล้วเขารีบแล้วอ่ะเขาแบบเอาแล้วพี่เราต้องเราเราต้องเร่งเขาอีกพี่เราเราหนูต้องไปเข้าแถวแล้วอะไรเงี้ยเราแต่ง ด้วยความที่เขาไม่เคยแต่งหน้าเรามันมันก็ยากที่จะแต่งหน้าแบบคนอื่นให้สวยในช่วงเวลาอันสั้นอะไรเงี้ยส่องกระจกดูหน้าตัวเองอ่ะคือมันดูแก่มากแล้วผมเขาก็ทำผมให้ด้วยร้องไห้เลยจ้ะ ก็ยืนเข้าแถวแล้วก็ ไม่ต้องพูดเพื่อนก็รู้อะว่าเราร้องไห้เรื่องอะไรเอาก่อนฮึบก่อนอะไรเงี้ยแบบเดี๋ยวรับให้เสร็จรับให้เสร็จ วันนี้แต่จะใช้ palette ตาสองตัวนี้นะจ๊ะ เป็นรุ่น Mini Eyeshadow Palette นะคะ La Petite Palette อ่าสองสีนี้เนี่ยตาเลือกมาเป็นสีที่มีมีสีออกน้ำตาลด้วยแต่ก็มีออกชมพูด้วยมีแดงด้วยสีแดงอาจจะไม่ได้ใช้มั้งอาจจะใช้เป็นโทนสีน้ำตาลแล้วก็ชมพูทำให้อาจจะดูว่าเป็นโทนที่สุภาพแล้วก็เพื่อนๆแต่งตามกันได้เนาะ เดี๋ยวก่อนอื่นตาจะใช้เป็นสีน้ำตาลตัวนี้นะจ๊ะลงให้ทั่วเบ้าตาแล้วก็เน้นในบริเวณกลางถึงปลายเบ้าตาเป็นการคัดเบ้าไปในตัวนะจ๊ะ ถ้าใครอยากรู้ว่าเบ้าตาดิฉันอยู่ตรงไหนเนี่ยยกคิ้วขึ้น <gasps> แล้วเราก็จับตรงกระดูกตรงนี้เออเบ้าตาเราอยู่ตรงนี้นี่เองเพราะว่าบางคนแบบตาหมวยเนาะไม่ค่อยมีเบ้าตาก็จะอ๋อ พี่ไอตาเบ้าตาดูอยู่ตรงไหนช่วยหาหน่อยค่ะอ๋อก็คือยกคิ้วขึ้นก็คือตรงนี้นั่นเองนะจ๊ะ แก้มเนี่ยอาจารย์จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ Le Bar a Brush ซึ่งบางทีมันเป็นภาษา ฝรั่งเศสเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราออกเสียงถูกไม่ถูกนะคะ <laughs> เราแนะนำว่าให้ใช้แปรงที่เป็นแบบใหญ่ๆหมายถึงว่าไม่ต้องใหญ่มากแต่คือเป็นแปรงที่ไม่ใช่อันแบบ อะไรอย่างเงี้ย พวก blush on แบบฝุ่นเนี่ยมันก็จะติดทนได้ประมาณนึง แต่ว่าถ้าเราออกไปถ่ายรูปทั้งวันเนี่ย บางทีเหงื่อเราออกแล้วมันจะชาล้างไหลออกมา แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าเรามี blush on แบบครีมข้างในที่เราปัดไปแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะจ๊ะก็ในเรื่องงานปากนะคะ แนะนำว่าอยากให้ใช้ลิปที่มันติดทนหน่อย แต่ว่าเนื้อไม่หนักมาก เพราะว่าบางทีเนี่ยลิปที่ติดทนมันมักจะมาพร้อมกับเนื้อที่มันหนัก มาก แล้วว่าระหว่างวันและวันเราคุย อุ้ยพี่ขอบคุณที่มานะคะ ขอบคุณมากเลย ได้เลยค่ะ เรียนจบแล้วค่ะ อะไรอย่างเงี้ย เราพูดไปเยอะเราจะมีคราบน้ำลายข้างในนะ บางคนเป็นนะ เป็นคราบน้ำลายเวลาเราพูดเยอะๆ นั่นนี่นั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันจะไม่สวยถ้าเนื้อลิปมันหนาตาเลยใช้รุ่นนี้นะคะ หน้าตามันเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดเราไปซื้อในวัตสันเนี่ย เราจะเราเราจะนึกออก พอเราแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมสเปรย์นะคะ fixing spray เนี่ยก็จะช่วยได้มากเลยให้การแต่งหน้าเราเนี่ยอยู่สวยแบบนี้ fresh แบบนี้คงทนนานแล้วก็ควบคุมความมันค่ะ ลุคที่เสร็จสิ้นเรียบร้อยของไอตานะจ๊ะ เดี๋ยวขอไปแต่งตัวเสร็จทำผมอะไรให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะไอตาก็ไปใส่ชุดใส่ผมอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นลุคที่เราแต่งหน้ากันเมื่อกี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูว่าผิวนี้เนี่ยออกแดดโดนเหงื่ออะไรโดนลมเนี่ยจะเป็นยังไงยังสวยอยู่ไหม
Cause you know I'm drowning in my own sea. Baby, don't you see me? Need you here to save me. It's not easy, no, that someone hurt me. Baby, but you're right, and now losing my heart. Oh, is in the past, all in the past. Nothing but I'm healing, baby, when you're right. Just give me time, I make it smile. Hurt it when you leave me. Now you're here to save me. Baby, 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 you're nice. Tell me if you wanna let me like I, baby, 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 guess what? I wanna you save me, I wanna you save me, baby, I wanna save you high.
ก็ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะจบปริญญาตรี ปริญญาโท หรือว่าปริญญาเอกนะคะ อุตส่าห์ร่ำเรียนกันมา จะได้ใช้ความรู้ในการทำงานในชีวิตจริงนะคะ วันนี้เนี่ยตาก็มาแต่งหน้าลุคนี้ให้ดูกันหวังว่าจะได้ใช้ประโยชน์เนาะ ไม่ว่าจะเป็นการรับปริญญา หรือว่าจะแต่งหน้าติดบัตร แต่งหน้าไปสัมภาษณ์งานเนี่ยใช้เป็นโทนประมาณนี้ได้เลยนะคะ ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ให้ตานะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดสั่น กระดิ่ง นะคะ แล้วก็ hashtag be your best ไม่ต้องอยากดีอยากสวยอยากเด่นเหมือนใครหรอกแค่เป็นตัวเองให้ดีที่สุดก็พอแล้ว เย้
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come closer. If you haven't picked it up, it's over. You wanted her, so just give me what I deserve.